ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่เจ้าพรหมวัดศูนย์กลางของตลาดของจังหวัดอยุธยานะครับเราพบกันร้านแรกครับร้าน ขนมจาก รสชาติได้กินไหมครับแสนสวยครับเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เขาบอกว่าถ้าทานจะอร่อยเขาน่าทึ่งมาก
กันได้นะครับข้าวหลามจากหม้อแกงครับ
นี่ครับหม้อแกงครับแต่มาเป็นถาดนะไม่ได้มาเป็นหม้อนะฮะ
ถาดละ40 บาทครับ
อันนี้ เป็นข้าว แอบถ่ายแม่ค้านิดนึง
เอาตังค์
อันนี้เป็นน้ำเพื่อสุขภาพครับ
ต่อกระดิบ
อันละ10 บาทเลยครับ หมูพันอ้อยครับ
อันนี้หมูพันอ้อย
อันละ10 บาทเลยครับ
เป็นพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่ไม่ธรรมดาเพราะพันธุ์อ้อย
อันรู้
มัน
หายไปไหนหมดแล้ว
หวานหวานแล้วก็ออกเค็มๆครับ หวานนำครับเพราะว่ามันมีน้ำอ้อยนะครับ
หวานน้ำเพราะมีน้ำอ้อยนะคะ
อันละ10 บาทครับ หมูพันอ้อยครับ
กิน
ไม่ผสมแป้งนะครับ
ปูพันอ้อย
เป็นอาหารเวียดนามนะครับ แต่คนลาวครับ
นี่มาดูแม่ค้าสาวสวยร้านนี้ดีกว่านะ
เอากี่อันลูก สองชิ้นนะครับ อันละ10 บาทครับ หมูพันอ้อยครับ
เนี่ย หมูพันอ้อย อ้อยอะไรวะ
พันอ้อยด้วย
อ้อยอะไรวะ
อ้อยกินได้นะลูก
แค่มัน
<laughs>
Let's go
เอามาตามดูร้านต่อไป
อ้อยเคี้ยวและคายชะอันนะลูก ไม่ใช่เกิน
อันนี้คุ้นๆ ตลาดลำไยทองตรงนี้เลยฮะ ต่อไปเลยนะร้านนี้เหมาะกับคนนี้มาก น้องแจ่ม แล้วดูเสื้อครึ่งตัวนะฮะ
ใช่โซ
อากาศดีจังเลยอ่ะแบบว่ามันเป็นอากาศอะไรที่น่าเดินมากๆเลยเพราะว่า แสงนี่ไม่ใช่แสงดวงอาทิตย์นะจะเป็นแสงเลือน
ปอดไลท์
ฮะ
ปอดไลท์
ขอไลค์
สปอตไลท์เป็นแสงเหลืองนวลทองอะไรเงี้ย
มันเป็นหลอด LED เย็นเย็น
ใช่ใช่ชมร้านต่อไป
ไม่ร้อนไม่ร้อน
และร้านที่เรากำลังจะพาต่อไปนี้คือ ท็อปเจริญ <laughs> อะไรถูกที่สุดรู้ไหมต่อ
อะไร
ดู
น้ำมันแววมีแววดีมีแววอร่อยเนาะ
ไม่ขายป่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะ ดิสเดย์แล้วมีอะไรมาให้พี่ว่าพี่จะออกอีกรอบหนึ่ง จริงวะ เราพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการเดินไปบ่นไปนะฮะทีนี้ใกล้ถึงวาเลนไทน์แล้วใครที่ไม่มีคู่มาร้านนี้เพราะมีเป็นคู่ๆนะ ร้านรองเท้า ถ้าเราจะพอใจในการขายมากเลยว่าโยนโยนโยนนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ พบกับร้านแปลกใหม่นี่โค้กสปอนเซอร์อิชิตัน และน้ำเปล่านะฮะ เป็นไอติมกะทินะฮะ นี่พบกับขนมปังปิ้ง
อันนี้ซื้อไปให้ชนิตานะครับ
อันไหนเอ่ย
นี่เลยครับ
ชนิตาบุญเรืองฤทธิ์นะคะ นี่ร้านยำกบยำหอยแครงยำมาม่ายำวุ้นเส้นผัดเผ็ดต้มยำ ผัดพริกไทย
ผัดพริกไทยดำ
แล้วเฮงเฮงเฮงโอเค
เฮงเฮงเฮง ช่องสามนั่นเอง
ร้านนี้รู้สึกคนจะคึกคักเป็นพิเศษโดยเฉพาะนักเรียนสาวๆที่มีอายุน้อยกว่า
มาซื้อดอกไม้ตรุษจีนกันนั่นเอง
18 ปีนะ ซื้อดอกไม้ไหว้ตรุษจีนนั่นเองนะฮะ
ไหว้เจ้านะครับจากนู้นไหว้
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปพบกับการไหว้เจ้าอีกทีนะฮะ
เง็กเซียนฮ่องเต้ไฉซิงเอี๊ยะปีเซีย
มีความรักในวันนี้เลยก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนนะฮะ
กางร่มได้ครับ
แต่เด็กๆก็ไม่สนเพราะเขาจะกางร่มตอนจุดเทียนนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวไปเรื่อยร้านนู้นกับร้านนี้ขายเหมือนกันนะฮะแต่ต่างกันฮะมาพบกับอีกร้านนึง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ทราบนะแม่ค้าไม่บอกอ่ะเดี๋ยวต่อไป <laughs> นะฮะ สำหรับใครที่กำลังสร้างบ้านใหม่และไม่มีป้าย เข้าไปในร้านนี้ก็จะเป็นการ
เดินก่อนก็ได้ค่ะจ่ายตังค์แล้วก็เดินก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณสัก10 นาทีเดินย้อนมาก็ได้นะ
อยู่นี่นะ สวยมากเลย อากาศดีจังเลยนะคะต่อ อันนี้ร้านขายเสื้อผ้าที่ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้นะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆครับนี่มา present นะภูมิใจนำเสนอ เป็น เหมือนการตั้งศาลเจ้า ไหว้พระตรุษจีน
ขอแนะนำเสร็จพักเบรก
โอเค ไม่ได้ present อะไรนอกจากวันพักนะครับ เป็นการไหว้เจ้าแบบชาวจีนนะฮะ มีจิตทัศน์ที่แตก เราไม่พูดอะไรมากเพราะเราไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะในการไหว้เจ้านะไปดูร้านต่อไปเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวหิวข้าวได้ไปหาอะไรกินก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะคู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับพบกันอีกกับเบรกที่3นะฮะวันนี้เราจะมาพบกับร้าน เกาลัด เกาลัดนี่มี2อย่างเกาลัดญี่ปุ่นกับเกาลัดจีนของ อะไรเสวยไทยสง่า
ถ้าเกาลัดญี่ปุ่นมันจะเป็นไงครับ
เกาลัดญี่ปุ่นก็เป็นคล้ายๆเกาลัดจีน
และเกาลัดจีนล่ะครับ
ก็ไม่ต่างกับเกาลัดญี่ปุ่น
เอาโอเคครับ
เป็นสนับสนุนโดย
คุณต๊อบ
ภาครัฐนะฮะ คั่วด้วยเม็ดกาแฟ
อ๋อกาแฟอะไรครับอาราบิก้า
<laughs> เม็ดอะไรนะ
หินน้อง
เม็ดหินอะไรสักอย่างหนึ่ง
หินภูเขาไฟ
นี่ครับ มีนี่คือ
มีให้ชิมด้วยนี่ครับ
มีที่ชิมแต่ว่าที่
อ๋ออันนี้กินได้ครับน้อง
ชิมไปหมดแล้ว
เขาจะชิมไปหมดแล้วนะฮะ
ใช่
ค่ะพบกับร้านต่อไปเลยนะฮะ นี่ น่ากินมากๆเลย
บะจ่างนั่นเอง
เป็นการคิดค้นสูตรโดยโจ๊กโซคูนะฮะ ใครพระเจ้าไม่ใช่
ข้ามดีกว่า นี่ครับสำหรับแดงแหนมเนือง
อันนี้แนะนำเนื่อง
สองชุดไปแล้วครับ
ซื้อไปแล้ว2ชุดเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ ผัดไทยปูผา
แต่งานตรุษจีน
หอยทอดนะ
งานตรุษจีน
งานตรุษจีนแต่ผัด
ไทย
ไทยโอเคกินได้
โอเคครับ
คล้ายๆกัน
อ๋อจะ น้ำอ้อยครับน้ำอ้อย
ขอนำเสนอ คือเมื่อก่อนหุ่นอย่างนี้นะแต่ว่า ระยะเวลามันผ่านไปเข้าใจว่ามันก็เลยแบบ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยน
เลกกิ้งไหม
นี่เล็กกิ้งนะใหญ่กิ้งไม่ได้นะเดินต่อไป ช่วงวาเลนไทน์ก็มีแต่คนมีความรักนะฮะ นู่นครับ โบกรถดูนั่นแบ็คไฟนะ โบกรถ ยาบ้าเต็มเลยรู้หรือเปล่าตรงนี้ นี่มาดูสาวๆเนี่ยสาวๆเนี่ยเลือกซื้อ สิ่งที่ พวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ตามแบบสไตล์
กระจุกกระจิกงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
งุ้งงิ้งมากเลย
สาวๆป่วยนะคะ
เด็ก
แล้วเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวจะไปเจอกันนะเกิดการชุลมุนวุ่นวายอยู่ใหญ่นะคะตอนนี้กลุ่มคนเสื้อแดงนะคะกำลังเดิน
อันนี้ ย่างค่ะทำไม
เสื้อแดงในถึงวันตรุษจีนนะคะกำลังเดินไปไหว้เจ้า ที่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะคะโดยมีรถ ที่ไม่ทราบการขับเคลื่อนนะครับเป็นแบบว่าแบนๆแล้วก็วิ่งไปแล้วก็เหมือนมีนางนพมาศนั่งอยู่ข้างบนนะครับ มีคนเอาฝากิโลมาเคาะอะไรเล่นไม่รู้นะฮะ
<laughs> บอกที่เรา
ถ้าไปตรงนั้นเราจะได้รับน้ำมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นการสาดน้ำมนต์เห็นไหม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 
ประสาทเสร็จแล้ว
ไปแล้วไอโฟนพังฮะ
อะไรวะ อ๋อ
การนำเอากระถางธูปแต่ละศาลเจ้าเนี่ยมารวมกันแล้วก็ให้คนในบูชา
แต่งานนี้ผู้ชายเหงามาก จำได้ว่าเราได้จากลูกอมจากตำรวจพวกนี้แหละ
ตำรวจเรียกนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวขอถ่ายอยู่ เอายัง เอายังตัดภาพไปดูอะไรข้างหลังนี้เป็นการต่อตัว
เอา
พระนาคเชิดสิงโตก็เชิดมังกรนะฮะ ไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ภาพที่น่าหวาดเสียวมากเลยนะ ไปเรื่อยไปเรื่อย หลังจากงานจบงานนี้ไปสิ่งที่ขายดีที่สุดก็คือโกเอียะนะคะที่แปะคอนะแล้วก็น้ำมันมวยน้ำมันยาหม่องมานวดตรงบริเวณตรงนี้นะครับรู้สึก
ใครซื้อครับ
ฮะ
ใครซื้อ
อ๋อเทศบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
ซื้อให้
ซื้อให้กับ รู้สึกเสียวซ่านมากเลยนะจะร่วงเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
เกาหัว
หัวเกาหัวนี่ไม่ใช่อะไรนะ การฝึกวิทยายุทธจากคนต้องอีกครั้งนึงฮะ สวัสดีค่ะนี้เราจะพบกับขบวนแห่จากโรงเรียนจอมสว่างปฐมโรงเรียนสตรีล้วนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยานะฮะ
ปีแล้วใครเป็นประธานครับ
นี่แล้วนี่เป็นประธาน น้องจ๋าสวยสวยที่สุดโรงเรียนจอมเลยนะฮะเราจะมีสวยกว่านี้อีกนะ
ใครอ่ะประธาน
ประธานโรงเรียนนะ อันนี้แฟนเขา
สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนจอมสว่างอุปถัมภ์ค่ะ
แล้วก็ทำไมเราถึงได้รับหน้าที่มาเดินตามหรือว่าอะไรคะ เราสวย เดี๋ยวก่อนเขาถามว่าเรียนสายอะไรมาคะเนี่ย
ญี่ปุ่นค่ะ นิดนึงคนนี้จิวะ
เคยเรียน
เคยเรียนศิษย์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ มาแล้วมาแล้วมังกรมาแล้วครับ เราจะได้พบ2 ครั้งแล้ววันตรุษจีนแล้วก็วัน 15 ค่ำเดือน 11นะฮะเราได้พบ
มาเป็นดวง
เอาไป ผู้บริหารโรงเรียนจอม สวยมาก จ้าจ้า มีพี่ไหมเนี่ย มีพี่ไหมเนี่ย <laughs> นี่นะเด แล้วพี่จบนานแล้ว ไงอยากไปอ่ะกลัวไม่มีใครให้ดอกไม้เลยดิ ไม่มีรุ่นน้องที่น่ารักแล้วอะ รุ่นน้องเป็นไงบ้าง
แนะนำไป
นี่ฮะนี่ป้ายโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์นะฮะเป็นไม้เป็นทำมาจากไม้เนื้อดีจาก ประเทศไทยนี่แหละฮะ ไม้โอ๊กฮะ
โอ๊กอะไรครับออกเซอร์พีซ
นี่คืออาจารย์ของเราอาจารย์นลินทร์สวัสดีค่ะมาทำรายการอาจารย์ใส่หมวกสองชั้น
นะ
ต่อทำไปงั้นแหละ เดี๋ยวแนะนำโรงเรียน